สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHANA DIY ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับโซล่าเซลล์ประกอบเองนะครับ ใช้งบประมาณ 12,000 บาทนะครับ เราเริ่มรีวิวตัวแรกกันเลยครับ เป็นแผง 100 วัตต์นะครับ 2 แผงนะครับ 18 โวลต์ที่ประมาณ 6 แอมป์นะครับ ตัวนี้ ครับต่อแบบขนานกันนะครับ สายอันนี้มาจากโซล่าเซลล์นะครับ เป็นบวกลบมาที่สวิตช์นะครับ สวิตช์ดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็นบวกลบ1ก็มา2ครับ1มา2นะครับ3มา4เข้าข้างบนออกข้างล่างครับ ถ้าต่อผิดนี้ เวลาไฟเกินแบบนี้มันจะไม่ได้ประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันฟ้านะครับ ตัวกันฟ้าแล้วก็ถ้ามีเหตุการณ์อะไรผิดปกติฟ้าลงอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะไปที่สายดินครับ สายดินสายสีเขียวครับ นี่เราก็ไปต่อแท่งกาว เมตรครึ่งนะครับ ก็ออกจากสวิตช์ตัวนี้แล้ว แล้วก็เราก็มาเข้า charger นะครับ charger จะมีสัญลักษณ์แผงตรงนี้นะครับ เป็น บวกด้านซ้ายลบด้านขวานะครับ charger เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับ เราก็จะตั้งได้ตัวนี้ก็หาข้อมูลตามเน็ตได้นะครับ วิธีตั้งนะครับ จะเป็น นี่ครับชาร์จอยู่ 14.4 นะครับ เป็นตัวนี้ 12.6 โวลต์ให้ใช้ไฟได้นะครับ ตามให้ตัดที่ 11 โวลต์ใช้ไฟได้ 24 ชั่วโมง ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่สามารถเลือกได้ครับ เป็นแบตแห้งแบตเจลหรือว่าเป็นแบตลิเธียมครับ แล้วก็ออกจาก charger แผงเข้าตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ออกจาก charger ไปเข้าแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้เป็นใช้ไฟ ขนาด 10 นะครับ 10 มิลนะครับ เข้ามาเข้าข้างบนครับ ข้างบนเหมือนเดิม เหมือนที่ สวิตช์ตัวแรกเราครับ เหมือนเดิมเข้าตัวนี้แล้วก็มาเข้าตัวเสียบนะครับ ที่ แบตเตอรี่ที่ เคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็น แบตเตอรี่ประกอบเองนะครับ ตอนนี้ก็ 2,500 เป็นแบตเตอรี่ที่ประกอบเองเป็นแบตแห้ง4ก้อนนะครับ ก็มีมิเตอร์ในตัว นะครับ ตัวนี้เป็นเช็คไฟได้นะครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 13.3 โวลต์นะครับ ครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ 10 แอมป์1ตัว 40 แอมป์1ตัวเอามาขนานกัน นะครับ แล้วก็ใช้ไฟขนาดเบอร์ 10 นี่มานะ แล้วก็ จากแบตเตอรี่แล้วตัวปลั๊กตัวนี้ก็จะต่อเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับ ตัวแบตเตอรี่นะเราก็มีตัวแบตเตอรี่มีตัวต่ำตัดด้วยครับ คือตัวนี้ ครับ มีตัวต่ำตัดด้วยครับ ตัวนี้ ถ้าแบตเตอรี่ของเราต่ำกว่า 11 โวลต์มันก็จะตัด ให้ solid state ไม่จ่ายไฟให้ อินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าตัวนี้ต่ำกว่า 11 โวลต์มันจะสั่งให้ solid state ตัดการจ่ายไฟให้อินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าไฟมากกว่า 12.6 โวลต์ให้ตัวนี้ให้สามารถทำงานได้นะครับ อันนี้ครับ solid state จะทำงานสัมพันธ์กับตัวต่ำตัดของแบตเตอรี่ครับป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมเร็วนะครับ ตอนนี้เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิครับ คือตอนนี้มันจะมี sink นะครับคือ solid state นี่จะร้อนมากครับเวลาทำงาน ต้องมีตัวควบคุมอุณหภูมิครับ คือผมตั้งไว้นะครับ ถ้าต่ำกว่า 30 องศา ให้พัดลมเลิกทำงานนะครับ แล้วก็ ถ้าสูงกว่า 34 องศาขึ้นมาให้พัดลมเริ่มทำงานนะครับ คือตอนนี้อยู่ที่ 35 องศาคือสูงกว่า 34 นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเป็นอุ่นๆ 35.5 มีพัดลมนะครับ พัดลมซ้ายขวา สองข้างนะครับ แล้วก็ เข้าอินเวอร์เตอร์ 500 วัตต์นะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ โหลดที่ 22 วัตต์นะครับ เราก็ต่อออกตรงนี้นะครับ มาที่ Sino timer ครับ Sino timer เป็นตัวควบคุมกระแสไฟมาเกินหรือมาต่ำก็จะตัดนะครับ ถ้าใช้เกินมันก็จะตัด ถ้ามาต่ำเกินไปก็จะตัดนะครับ แล้วก็เพื่อรักษาอินเวอร์เตอร์ไม่ให้พังนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ ด้าน N ด้าน เป็น ATS นะครับ ตัวนี้ด้าน N จะเป็นไฟหลัก จากอินเวอร์เตอร์ผมทำให้อินเวอร์เตอร์เป็นไฟหลักนะครับ ตัวนี้แล้วก็ออก ตัวนี้จะออกไปจ่ายนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสำรองจากไฟบ้านนะครับ คือไฟบ้านผมต่อออกจากปลั๊กเลยนี่ปลั๊กมานี่ครับ ไฟบ้านก็มีคัทเอาท์ตัวหนึ่ง30 แอมป์ไฟบ้าน แล้วก็มาเข้าฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่ง R อันนี้ไฟบ้านนะครับ มีสังเกตครับ ถ้ามีไฟที่แบบสำรองพร้อมจ่ายมันจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่ง UM กับ UR แต่ว่าถ้าฝั่งไหนจ่ายอยู่มันจะขึ้น2มันจะขึ้นไฟ2ตัว คือตอนนี้ฝั่งอินเวอร์เตอร์กำลังจ่ายอยู่ไฟแดง ครับ ดูนะครับ ถ้าผมปิดการทำงานของ อินเวอร์เตอร์นะครับ ดูมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสับไปใช้ไฟบ้านครับ นี่ปิดแล้วนะครับ นี่ก็ตัวนี้ก็จะมาด้าน R R ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ไฟบ้านนะครับ มีไฟสำรองไว้แล้วก็เป็นไฟที่จ่ายไฟ R นะครับ คือตัวนี้เวลาเราปิดอินเวอร์เตอร์ไฟจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเปิดอินเวอร์เตอร์ครับ เวลา อินเวอร์เตอร์ทำงานปุ๊บดูครับ เปิดอินเวอร์เตอร์ครับ ตอนนี้ ทำงานครับ ดูที่ no timer นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดไฟมาเองนะครับ ครับเป็นระบบอัตโนมัติครับเผื่อบางครั้งไฟเราไม่ถึงเช้าแบบนี้ผมเลี้ยง ปลาคาร์ฟนะครับ ถ้า ไฟไม่ถึงเช้าสมมติ ไฟหมดต่ำกว่า 11 โวลต์มันก็จะตัดเป็นไฟบ้านเองทันทีครับอัตโนมัติ หรือว่าเราจะควบคุม manual ด้วยปุ่มนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไฟสูงกว่า 11 โวลต์เราก็สามารถทำงานได้ เราจะตั้งไว้ตรงนี้ต่ำไว้ตั้งไว้ต่ำเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ตอนนี้ก็ อินเวอร์เตอร์ก็โหลดอยู่ที่ 22 โวลต์นะครับ ตอนนี้เหลือ 12.3 แอมป์นะครับ เราใช้ไฟ ที่บ้านนะครับ เป็น ปั๊มน้ำนะ ปั๊มน้ำ100 วัตต์นะครับ100 วัตต์หนึ่งตัว มีสำรองสองตัวครับเผื่อตัวนี้พังครับ เลี้ยงปลา ตัวนี้ขาดออกซิเจนไหมครับ ถ้าขาดออกซิเจน1 ชั่วโมงนี้คือตายทันทีเลยนะครับ ต้องมีไฟสำรองไว้ครับ สลับกับไฟบ้านกับโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์นี่จะเปิดแค่ครึ่งวันครึ่งวันจะให้ชาร์จ เข้าแบตเตอรี่ครับ แล้วก็เปิดช่วงกลางคืน พอถ้าแบตหมดตอนนี้มันก็จะตัดเป็นไฟบ้านเองมันนะครับ ครับเปิดปิดระบบเราใช้ manual ก็ได้ครับ สวิตช์ตัวนี้สวิตช์มาจากแผง สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์จ่ายไฟเข้าแบตเตอรี่ ตัวนี้คือจ่ายออกจากแบตเตอรี่ไปเข้าอินเวอร์เตอร์ โดยผ่านการควบคุม ของตัวต่ำตัดตัวนี้มาผ่าน Solid State นะครับ ไฟออกเราก็มีตัว Sino Timer เป็นตัวควบคุมไว้ครับ แล้วก็มี ATS เป็นตัวสลับไฟบ้านกับไฟ แบตเตอรี่นะครับ